พูดอะไรเมื่อกี้ หนึ่ง สอง สาม
เก็บใจฉันเอาไว้เมื่อไรที่เธอต้องการให้ดูแลเธอ ในคืนที่แสนยาวนานจากนี้ไม่ต้องคิดว่าไม่มี ไม่เห็นใครคนไหน ยังมีฉันทั้งคนจะเป็นเพื่อนเธอ ให้เธอนั้นได้นอนหลับถ้าเธอกังวลตัวฉันก็ไม่ต่างในคืนที่ดวงจันทร์ยังอบอุ่นไปด้วยมวลหมู่ดาว เธอยังมีฉันอยู่ จากนี้ไม่ต้องคิดว่าไม่มีไม่เห็นใครคนไหน ยังมีฉันทั้งคน